บุรีรัมย์รณรงค์หยุดเผาในพื้นที่การเกษตรหวังลดผลกระทบภาวะโลกร้อนและฝุ่น PM 2.5 จังหวัดบุรีรัมย์รณรงค์หยุดเผาในพื้นที่การเกษตรนำร่องที่อำเภอพุทไธสง หวังสร้างจิตสำนึกกระตุ้นให้เกษตรกรหยุดเผาเพื่อลดภาวะโลกร้อนและฝุ่น PM 2.5 ที่ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายและสิ่งแวดล้อม หลังพบแนวโน้มในการเผาในพื้นที่เกษตรยังสูงอยู่เพราะส่วนมากนั้นยังชินกับวิถีเดิมๆและเน้นสะดวก นายครองศักดิ์ สงรักษา รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรเป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์ส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่ภาคการเกษตรภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปี 2567 ณ บ้านจาน ตำบลบ้านจาน อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อสร้างการรับรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับผลกระทบจากการเผาในพื้นที่เกษตร ส่งเสริมให้มีการจัดการเศษวัสดุที่เหลือใช้ทางการเกษตรทดแทนการเผาทำลาย ปรับเปลี่ยนวิธีการผลิตจากเดิมมุ่งสู่การเกษตรปลอดการเผาที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ทั้งเป็นการเพื่อลดกระทบจากภาวะโลกร้อนและฝุ่น PM 2.5 ที่ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายและสิ่งแวดล้อมทั้งในปัจจุบันและในอนาคตด้วย ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากปัญหามลพิษทางอากาศที่เกิดจากการเผาในพื้นที่โล่งทั้งในพื้นที่ป่าและพื้นที่การเกษตรทำให้เกิดหมอกควันปกคลุมไปทั่วบริเวณส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของประชาชนและเศรษฐกิจของประเทศเป็นอย่างมาก รวมทั้งยังส่งผลเสียต่อการทำอาชีพการเกษตรโดยตรง ทำให้ดินเสื่อมโทรมดินขาดความอุดมสมบูรณ์ทำให้ผลผลิตน้อยลงและต้นทุนการผลิตเพิ่มสูงขึ้น สำหรับปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเกิดเนื่องมาจากเกษตรกรที่ประกอบอาชีพทำนาปลูกอ้อยและปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ มักจะนิยมทำการเผาวัชพืชและซากเศษพืชที่เหลือจากการกระบวนการเพาะปลูกและนำไปเก็บเกี่ยวแล้วเพื่อสะดวกและเตรียมพื้นที่เพาะปลูกไว้รอบต่อไปดังนั้นสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 4 จังหวัดขอนแก่นร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์จึงได้จัดงานรณรงค์ส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตรเพื่อการสร้างรับรู้เกษตรกรตระหนักถึงผลกระทบจากการเผาในพื้นที่การเกษตรเพื่อนำเสนอทางเลือกในการใช้ประโยชน์จากเศษวัสดุทางการเกษตรและเทคโนโลยีทางการเกษตรทดแทนการเผา เพื่อให้เกษตรกรปรับเปลี่ยนวิธีการผลิตไปสู่การทำการเกษตรแบบปลอดการเผา นายครองศักดิ์ สงรักษา รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกล่าวว่า สถานการณ์การเผาในพื้นที่การเกษตรทั่วประเทศมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากข้อมูลสถิติพบว่าจุดความร้อนสะสมในพื้นที่การเกษตรในปี 2566 เพิ่มขึ้นจากปี 2565 คิดเป็นร้อยละ 90.93 และเมื่อเปรียบเทียบกับปี 2564 จุดร้อนที่สะสมคิดเป็นเพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ 90.39 และจากสถานการณ์เผาในพื้นที่การเกษตร กรมส่งเสริมการเกษตรจึงได้ดำเนินการโครงการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตรมาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี เพื่อลดการเผาในพื้นที่การเกษตร สำหรับปี 2567 มีเป้าหมายก็คือเกษตรกรจำนวน 16,500 ราย และสร้างเครือข่ายปลอดการเผาจำนวน 217 เครือข่าย ในพื้นที่ 62 จังหวัดทั่วประเทศ ควบคุม เป็นประจำทุกปี ประกอบด้วยพื้นที่ 10 จังหวัดในภาคเหนือตอนบนที่ประสบปัญหาหมอกควันปกคลุมอยู่เป็นประจำทุกปี และพื้นที่ 52 จังหวัดที่มีการเผาในภาคการเกษตรสูง โดยจะถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับสภาพปัญหาและผลกระทบ จากการเผาวัสดุเหลือใช้ในไร่นา เทคนิคการเกษตร และวิชาการเกษตร การใช้เทคโนโลยีการเกษตร ทดแทนการเผา ตลอดจนมีการสาธิตการจัดการเศษวัสดุเหลือใช้จากภาคการเกษตร ส่งเสริมการรวมกลุ่มของเกษตรกร การทำการเกษตรปลอดการเผานำร่องสาธิตการใช้เทคโนโลยีการเกษตร เพื่อแก้ไขปัญหาในพื้นที่ สนับสนุนให้เกิดจุดสาธิตเรียนรู้ด้านการทำเกษตรแบบปลอดการเผาตามบริบทของชุมชน อาทิเช่น การไถกลบ ตอซัง การนำเศษวัสดุทางการเกษตรมาผลิตปุ๋ยอินทรีย์ อาหารสัตว์ เชื้อเพลิงพลังงานทดแทน เพาะเห็ดฟาง รวมทั้งการปลูกพืช ต้นไม้แบบยืนต้นในที่ราบสูง เพื่อเป็นการลดการเผาข้าวโพดในพื้นที่สูง ทั้งนี้เพื่อให้เกษตรกรสามารถปรับเปลี่ยนวิธีการผลิตไปสู่การทำเกษตรปลอดการเผาต่อไปครับ
ครับก็ต้องเรียนนะครับว่าในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย สถานการณ์เหมือนจะดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะช่วงของการเกิด โควิด -19 นะครับเพราะว่า มันเป็นสภาพของ ความเป็นอยู่ของพวกเราด้วยที่ส่งผลให้การทำการเกษตรเนี่ยนะครับ ไม่มีการเผาประกอบกับช่วงนั้นนะครับความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเองก็มีส่วนมีฝนตกค่อนข้าง บ่อยถึงแม้จะไม่ตกหนักแต่ก็ตกเร็วตกถี่มันก็เลยทำให้กระบวนการในเรื่องของการเผาเนี่ยลดน้อยลงแต่ ในช่วงของปีที่ผ่านมานะครับปี 2565 นะครับ 66 เมื่อเทียบกันเนี่ยปรากฏว่าอัตราการเผานะครับในพื้นที่การเกษตรเพิ่มขึ้น100กว่าถึง 200% เพิ่มขึ้นมากกว่าเท่าตัวครับมันก็สะท้อนกลับไปถึงเรื่องของ การทำการเกษตรหรือการใช้ชีวิตของพี่น้องเกษตรกร ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยปัญหา PM 2.5 นะครับไม่ใช่แค่เฉพาะในตัวเมืองหลวงแต่จริงๆแล้วเกือบจะทั่วประเทศทุกจังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญภาคเหนือนะครับพบประสบกับปัญหาเรื่องของ PM 2.5 ค่อนข้างเยอะ สิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็คือว่า PM 2.5 มันไปกระทบกับ สุขภาพของพี่น้องประชาชน นะครับถ้าเราสุขภาพย่ำแย่เนี่ยค่าใช้จ่ายที่ภาครัฐจะต้องเอาไปใช้ในการดูแลพี่น้องเกษตรกรมันมากกว่าในเรื่องของการมารณรงค์ป้องกันวันนี้เราเลยต้องมาป้องปรามครับนะครับ เป้าหมายสำคัญนะครับของรัฐบาลปีนี้เนี่ยอาจจะอยู่ที่ทางพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือนะครับแต่ภาคอีสานเองก็มีสถิติในเรื่องของพื้นที่เผาเนี่ยนะครับเยอะนะครับแล้วเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่อาจจะไม่ใช่ช่วงของเดือนมกราคมกุมภาอาจจะเป็นช่วง เลทไปหน่อยช้าไปหน่อยอาจจะเป็นช่วงฤดูร้อนแต่สถิติการเผาเยอะครับ ทำไมถึงต้องเลือกที่อำเภอพุทไธสงก็จากรายงานของทางผู้จัดนะครับแล้วก็ทางท่านรองผู้ว่าเองก็ได้ให้ข้อเท็จจริงว่าอำเภอพุทไธสงเนี่ยเป็นอำเภอที่มีอัตราการเผาในพื้นที่การเกษตรเนี่ยสูงที่สุดนะครับของจังหวัดบุรีรัมย์เราเลยเลือกที่จุดนี้จะเป็นจุด kick off นะครับสร้างการตระหนักรู้ขยายไปยังอำเภอต่างๆให้เป็นไปทั้งจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ขยายไปยังจังหวัดต่างๆในเขตภาคอีสานครับ
หลังจากที่มีการรณรงค์แล้วมีการตั้งเป้าไหมคะว่าอยากให้ลดลงเท่าไหร่
ตั้งเป้านะครับก็ต้องเรียนตามตรงครับ ภาพรวมเนี่ยนะครับมันอาจจะ ดูแล้วเป็นความท้าทาย คือเราต้องการลดนะครับจำนวนจุดฮอตสปอตจุดที่มีการตรวจจับได้จากนอกโลกนะฮะไม่น้อยกว่า 50% หมายความว่าถ้าปีที่แล้วมีการเผากัน100จุดปีนี้ต้องไม่เกิน50จุดเป็นความท้าทายครับซึ่งมีความเชื่อมั่นนะครับมีความเชื่อในทางหลักทางวิทยาศาสตร์ว่าถ้าพื้นที่การเผาภาคเกษตรลดลงเนี่ยจะทำให้ PM 2.5 ลดลงด้วยถึงแม้ว่าตัวเลขสัดส่วนอาจจะไม่ได้ relate กันเป็นเส้นตรงหรือสัมพันธ์กันโดยตรงแต่มันมีหลักทางวิชาการมีงานวิจัยที่พิสูจน์แล้วว่าการเผาในพื้นที่เกษตรมีส่วนทำให้เกิดเป็น PM 2.5 เป็นหมอกควันพิษที่ค้างอยู่ในระบบสภาพอากาศของประเทศไทยครับเราตั้งเป้าไว้ปีนี้นะครับ ลดลงไม่น้อยกว่า 50% ในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือรวมถึงบางจังหวัดในพื้นที่ภาคกลางแล้วก็ในภาคอีสานเนี่ยอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยต้อง 10% นั่นคือภาพของรัฐบาลแต่ในส่วนของกรมส่งเสริมการเกษตรเองเนี่ยผมได้มอบเป็นแนวทางเป็นนโยบายเราต้องร่วมด้วยช่วยกันทั้งประเทศคงไม่ใช่ให้แค่เฉพาะพื้นที่ภาคเหนือที่จะต่อสู้กันหรือท้าทายกันแค่ 50% แต่ทางภาคอีสานเองผมก็ตั้งความหวังไว้ว่าต้องลดให้ได้อย่างน้อย 50% เช่นเดียวกันครับ
อยากให้ท่านฝาก
สุรชัย พิระสา ภาพข่าว สามารถเมฆใจดี รายงาน